ป้าลุง มาพบกับช่องน้องสาวหล่า แน่ น้องสาวหล่าไปไสแหละยายแคท ไปไส ไปไสน้อ เสื้อผู้ใดน่ะ <laughs> ไป เอื้อยแคท
สบายดีป้าลุง
สิไปไสนั่น
สิไปพู้น มาบอกเด้อลาวอะ ถ้าลงไปใส่เอื้อยเอา มันสิบอกว่า ลาวหลับบ่ลอยลุงน่
ะ จัก ข้อยก็บ่ฮู้ ลาวล็อกห้อง
มาแม่ลูก มาแม่
แล้ว
ล็อกห้องบ่ลอย
ข้อยสิเปิดก็บ่ได้
เบิ่งมาดู
สเลเกิล สเลเกิล เตรอเตอสิไปไสนอเตรอ ไอ้เติ้นเอ้ย สิไปไสเด้
กำลังมา ได้อีดอกสองเที่ยวน่ะ โอ้ย เจ้าอย่ามาพา
จูลิวดาซีบีสโล บรีบรีบรี
ลาวหับ
เล็กสตอรี่ ข้อยได้สิออกได้บัดนี้ ข้อยจับกล้อง
เอ้ย เอาหลานออกแน่
มาจับได้ เอ้ย แค่เจ้าออกแล้วเจ้ามาจับให้ข้อยเด้
โอ้
เอาลูกอ่ะ นี่ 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 ระวังลูก
มา โอ้ย
มันเป็นหวัด มันกินยา
เฮ้ย เฮ้ย
ให้เขาลงเฮียนให้นะ ให้เราลงเฮียนให้นะก่อนเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อีลูก อีล้ม เซา มีเฮียน
เฮ้ย แฮง เฮ้ย เซาน่ะ ไปออกมาอยู่อ่าวน่ะ
คือแตกว่ะ
เฮียนที่ก่อนเนาะ
รถเขาสิมาจกดิน
แม่น
ลูกกินเป็นข้าวมันนะมง จักแหละอ้ายก็คือบ่เห็นออกมาเนาะ
เออเขาก็สิเที่ยวนี่แหละ
300 ปลาย 300 ปลายเอามาให้นะสามเถื่อมันได้1,000นะ
เอามา 300ก่อนก็ได้
ได้ ครบหรือบ่ ครบหรือบ่
ก็บ่ได้ครบแล้วเห็ดหักก็ได้พันปลาย หักเอามา เผื่อมันสิเขาได้เที่ยวเฮ้ย เที่ยวละ300นะสามเที่ยว
คือว่าใส่รถอันนั้นมาโลดแต่เก่าคือใส่รถอันนั้น
มันเอาขึ้นแล้วมันเอาลงยากเอาขึ้นก็เอาขึ้นยาก
มันสูงเนาะ
มันสูง อันนี้เฮาเอาลงไว้นี่เฮาสามเที่ยวนี่มันได้ 1,000 บาทนะ
เด้เราเด้เรามาเลย
เออสามเที่ยวมันได้ 100 1,000ก้อน
ป้าเอาลงเด้อเราออกมาเลย
สามเที่ยวนะ1,000ก้อน
เดี๋ยวน้อยเอาลงบ่ถือสิได้ง่ายอีก
300ไป
พูดลูกทานลูก
335ก้อน
สามเที่ยวพอดีได้1,100
เออ
แต่ว่าเขาใส่มันใส่หลายบ่ได้เด้มันดังอีกอีกมันจะกล้าใส่นะ
เช็ครถนะ
ออกมาลูกอันจะน้อยเพิ่นย่อลงนี่
เช็คคักๆโลด พระเจ้านี่บ่ตัวดอกพระเจ้านี่บ่ตัวคนดอก พระเจ้านี่บ่ตัวได้เพิ่นบ่ไปสิให้ตัว
หอดหอดแล้วก็หอดไปเนาะ
เออนะเช็ครถยังล่ะ คันว่าตื่มก็ยังว่าตื่มคันว่าบ่ตื่มก็บ่ตื่มคันว่าตื่มก็ตื่มตัวบ่ได้เป็นคนซื่อแม่นอหลีตะกี้นะตัวได้คุมื้อนี่ตัวบ่ได้เพิ่นบ่ให้ตัวเขตเขาอันนี้นะ
หนีไปเอ้ยเอ้ยเบิ่งในร้านนะ
อีหยังอัน เออจะพ่อเห็นมึงได้ลูกน้อยเนาะมันยิงหรือผู้ชายนะ
ใช่
เออ ยัง
ไป ถ้าบุญโชคเพิ่นบ่
เอาไปไว้มึงได้อีกนะ
เดี๋ยวไหวพี่บ่
นี่นะก็เอาลงไปแต่ว่าก็สิไปไว้ ย่อวางนั่นก็ลงก็พอดีได้เขาเอาผัก
ได้ก็เปิดแฟลชเลย แฟลช
อันเขาอัน ก้อนน่ะไผสิเห็นนะ ไผ
จักอยู่ใดเฮาก็บ่ฮู้
อยู่ไหน
เขาบ่มี
ขอแม่บ่เอ้ย
เออ คือเห็นพุดลุมสันดอกสิย่องไปเดียวกันบ่
มือ13อันนี้ โอ้สิมือ13คือกันตัว
เขาบ่ว่าเขาสิย่อ
นี่นางลม
ใช่
หาบ่ฮู้แต่ว่าสร้างนะเขาบ่มี
เออเห็นเขาพุดลุมแล้วสันดอก
เจ้ามาส่งบอกบ่
บ่แล้วเขาบ่ได้ทัดได้บอกจะเขาเอาหยัง
คือเห็นคุณขุดหลุมขุดริมจ้ะ
จะเขาเอาบอกที่ใช้แล้วเขาบ่ได้สั่งเขาบ่ได้สั่งก็มาให้ผู้สั่งเลย
หอยพ่อใหญ่ล่มบ่เด้
โล่มนะ
เห็นได้เขาได้ลมเลย เขาได้ลมแล้วมันเอาลงแล้วบาทนี่
มันไปได้ดอก
ขึ้นบ่ได้บ่
ขึ้นได้บ่
มันบ่ทันได้ล่มแห้งฟ้าวขึ้น
ได้อยู่มันบ่แน่
เมียมันคนยุ่งผัวมันคนอันนั้น
เนี่ยแคมทางแต่ว่าลุงมีเมียที่ก็ดีแล้วเนาะ
เอ้ยควันหล่นนะ
อันแล้วแก่เขาเจ้าของ ดินผาบ่แห้งเนาะถอยลงถอยลงเอาขึ้นใส่แล้วผัด
โหนดนี้
ผู้นี้ลุกคิงจะมาพักกันอยู่โว้ยผัดแดดเที่ยง
อืม
สิตายสิเป็นลมแปลกร้านกับบ่เห็นบัดนี้สองคนน่ะไปเลาะตามน้ำห้อง
อ้าวลุง เอาใส่
บ่จักเอิ้นหาร้านบ่จักจะคนเขาจะสิเป็นลม
ไปลูกนำลุงไปถ่ายใกล้ๆ15
ไปก่อนเด้อก่อนเด้อ ก่อนเด้อ ก่อนเด้อ มาเลย ว่า เป็นหยังวะ
ว่าจะให้ไม่ได้ช่วงเสียว
โอ้ยหอดตามผู้ใหญ่ บ้านใกล้
โอ้ยนางเอ้ยสิว่าสามสี่กับ
เออบ้านใกล้นี่
สามสี่กับเพื่อเมื่อลูกร้านนั่นอันนี้อันนี้กับป้าบอกน้อยไว้น้ำพอน้อยไปซื้อเครื่องอะไรเลยที่ปากคอก ตัวมันยากเมื่อพระอีแม่เอาให้เฮาแน่เพิ่นไปหันไปนี่เพิ่นยากแลน ทำมาหลังก็ง้อคุ้ย อุ้ยคนนั้นความพูด
โอ้คนไทย
<laughs>
สบายดีท่านผู้ชม
เห็น
เขาห่มน้ำอ้ายนี่ลูก
อยู่
โดนไปจากเค็มมาไก่นี่ ครบแล้ว
เออจะซอง
ตาคือแดงให้
แล้วก็
ห่วยทาลิปสติก
อีใกล้ได้นี่
อืม เที่ยวอยู่
อยากมีแต่ไปคนลิปสติกหยาออกมาหยาท่าไห บักคำกับสองเข็มสองเข็มกับบักคำไปอีกเทื่อหนึ่งกับยุบเราเหลือเทื่อเดียว มีแต่หยอด
ไม่เห็นหัวเห็นหางก็ลอยถ่ายกัน
จักร้อยนี่นะเอ้ย
เขาบ่เห็นหัวละ
300
มันก็ได้ว่า 500
สองสามเดี๋ยวได้พันหา
เออ
โอ้ยซ่าเพื่อจะเอาลงก็บอกลงได้ได้สูง
มันจะไปกวางเนาะ
หยัง คือย่างคัดลังเลยนี่
อ๋อเป็นแม่เนาะเอ้ย
ลาเอ้ย
อย่าไปอีกก็ละ อย่าไปอีกละ เดี๋ยวจะมาส่งบ่ งัวยังมาเลยในเกาะ
ยัง สิไปให้ เฮ็ดให้นะ ให้นั่น ในเหมือน ของโตมือคือสิกับพ่อ
เป็นเห็ดยัง
เอาสิเฮ็ดเฮือนของอีนอนนี่
เออก็อย่าเชื่อนตอนปานอนบ่
ว้าย
เป็นจุดครับ
อ้าว มา
เอ้า
โอ้ยแล้วบักอันนี้
เออห้องหันแหละมึง
ว่ามันลงก็ลงบ่ได้น่ะ
อ้าวก็ยังว่าอยู่ในโหลดผัดไปเฮิงบ่ได้
บัดเมื่อกูบ่ได้พาไปแล้วกูหลับเมื่อปลาได้ โชคเอ้ยมาส่งน้องในโชค
คือว่าอยู่ในรถน้ำพะใหญ่บ่
มันลงจากรถนี้ไปนะ โอ้ย
ไปเอา ออกมาบ่ได้
โอ้ย
ทางอยู่ที่
ว้ายโตหมอนี่ลงมา
เอ้ากูจะลืมไก่ อ่ะใครจะตั้ง ขอน้ำที่ดุไก่กิน
อืม
เออกิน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  มีรางวัลค่ะรางวัล มามามาให้อีหลาน
เช้าหนาวเลย มัน หัวอะไรอะไร หัวอะไรได้ เอา หัวได้ได้ หัวนี้ หัวได้ได้
แล้วปีนลงเลย
แฮะ มาละ
แล้วมึงเนี่ยเอาสินค้าของ
เฮ้ยตกเลงแฮะ
ฟังเอาหน่อยแหละโอ้ย วัดเล็กอยู่ในนี่วัดเล็กอยู่ในนี่วัดอยู่ไหนอยู่ในนี่
เจ้าเอื้อยละมือ
หมอแถวเวียงแถวอันสวรรค์หูสิบ่ย่านบ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเขาเบิ่งหน้าสองล่าง
อืม
แถวสวรรค์แถวเวียง เขาจนยอมเฮ้ย
มันด่าหมออยู่เวียงไหนอีกระดับไปไว้มึงเอ้ยมึงจะมาดูดเลือดกูได้
อืม
เขาไปจักไล่ว่านาลานลูกแหลกอยู่
กลัวมันเป็นยังไง
เขาบอกให้กันไม่ด่าเขาก็ไปจักไล่ด่าด่า
อืม แต่ที่เลยล่ะ บ่ละ ลายจะที่เลย
10พอแล้ว10ละ บ่ลาปลาลูกพระเปิงผักสองสองน้องสลานเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้เด้อปลาลูกบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย